ตอนนั้นหล่นลงไปแบบพังภาพเลยค่ะบอสอยู่วิทยาขึ้นมาแบบแรงมากจำนวนตัวเลขก็สูงมากค่ะบอสอยู่วิทยาวันนี้นายแพทย์แท้จริงสิริพานิชเลขามูลนิธิเมาไม่ขับได้ทำหนังสือเรื่องขอให้ชี้แจงเหตุผลการไม่แย้งคำสั่งของพนักงานอัยการกรณีมีคำสั่งไม่ฟ้องวรยุทธ์อยู่วิทยาถึงอัยการสูงสุดและผบ.ตร.เนื้อหาก็บอกว่าตามที่มีปรากฏอยู่ในรายละเอียดดังกล่าวดังนี้แหละนะคะซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงได้ผบ.ตร.เนี่ยไม่แย้งคำสั่งพนักงานอัยการคดีมาเลยสิ้นสุดตามกระบวนการทางกฎหมายและพนักงานสอบสวนได้ทำการขออนุมัติศาลเพิกถอนหมายจับในคดีนี้ก็เรียบร้อยแล้วคือมูลนิธิเมาไม่ขับก็งงงานภาพยนตร์ละค่ะศรีสุวรรณจันยาเข้ามาในเรื่องนี้ด้วยเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเตรียมจะร้องปปช.ให้สอบอัยการและตำรวจกรณีนี้ละค่ะทายาทกระทิงแดงทั้งหมดเลยเนี่ยละค่ะศิระเจนจาคะก็เข้ามารมรันพันตูในข่าวนี้ด้วยเช่นกันเพราะว่าเป็นประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรม